ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ 0.56% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.42% ดัชนี NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 0.08%นะครับในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคาร โดยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนนั้นประเมินทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วก็จับตาข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนที่การประชุมเฟดนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 19 ถึง 20 กันยายนนี้ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนั้นพุ่งขึ้นแตะระดับ 4.234% ในคืนที่ผ่านมา หลังมีข้อมูลบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และก็หลังจากที่นายคริสโตเฟอร์วอลเลอร์หนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ครับ ทั้งนี้นะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนั้นใช้อ้างอิงการกำหนดราคาของตราสารหนี้ทั่วโลกรวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองของสหรัฐ ซึ่งการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรดังกล่าวนั้น จะทำให้ผู้บริโภคมีเงินสำหรับการใช้จ่ายที่ลดน้อยลง แล้วก็จะทำให้บริษัทต่างๆ เผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นจากการชำระหนี้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะทำให้บริษัทเหล่านี้นะครับลดการลงทุน และก็ลดการจ่ายเงินปันผลให้แก่นักลงทุนครับ คุณพอลนอนเต้นะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท Murphy Wealth Management ได้กล่าวว่าหนึ่งในปัจจัยถ่วงตลาดเมื่อคืนนี้ก็คือความกังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูง นอกจากนี้การพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันนั้นยังอาจจะบั่นทอนความพยายามของเฟดในการฉุดเงินเฟ้อให้กลับสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% ด้วยก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับนักลงทุนครับปิดพุ่ง 1.14 เหรียญรับข่าวรัสเซียซาอุดิอาระเบียขยายเวลาลดอุปทานน้ำมัน สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 10 เดือนในวันอังคารขานรับซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียประกาศขยายเวลาการปรับลดอุปทานน้ำมันโดยสมัครใจจนถึงสิ้นปี 2566 สัญญาน้ำมันดิบก็พุ่งขึ้นนะครับหลังจากสื่อของซาอุดิอาระเบียรายงานว่าซาอุดิอาระเบียนั้นจะขยายเวลาการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมัน 1 ล้านบาร์เรลยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้ครับทุกท่านขณะที่นายอเล็กซานเดอร์โนวักนะครับรองนายกรัฐมนตรีรัสเซียก็ประกาศเช่นเดียวกันว่ารัสเซียก็จะขยายเวลาการลดการส่งน้ำมันสู่ตลาดโลกลง 300,000 บาร์เรลต่อวันจนถึงสิ้นปีนี้ครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นพุ่งอย่างรุนแรง สุดท้ายราคาทองคำนะครับก็ปิดลบ 14.5 เหรียญเหตุ bond yield พุ่งดอลลาร์แข็งฉุดตลาดครับนักลงทุนก็สาเหตุเดียวกันกับดัชนีในตลาดหุ้นเลยนะครับนี่คือเรื่องหมดที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ